ขอยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตขอนแก่นครับ และที่นี่คือสาขาครุศาสตร์อุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์และโทรคมนาคมครับ โดยสาขาครุศาสตร์อุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์และโทรคมนาคม เปิดทำการเรียนการสอนในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพหรือ ปวช และระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงหรือ ปวส ระดับปริญญาตรีและปริญญาโทครับ ในส่วนของระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพหรือ ปวช เปิดทำการเรียนการสอนหลากหลายวิชา ยกตัวอย่างเช่น งานอิเล็กทรอนิกส์พื้นฐาน การใช้เครื่องมือวัด การใช้คอมพิวเตอร์ การใช้คอมพิวเตอร์สำหรับการเขียนโปรแกรม การใช้คอมพิวเตอร์สำหรับการเขียนแบบไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ วงจรดิจิตอล การเขียนโปรแกรมควบคุมแขนกล เครื่องรับส่งวิทยุ ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง หรือ ปวส เปิดทำการเรียนการสอนหลากหลายวิชา ยกตัวอย่างเช่น วงจรอิเล็กทรอนิกส์ วงจรดิจิตอล การเขียนแบบ PCB การลงแลบอุปกรณ์ งาน 3D Printing การเขียนโปรแกรมควบคุมระบบ PLC และสมาร์ทฟาร์มเล็กๆครับ ระดับปริญญาตรี เปิดทำการเรียนการสอนในหลากหลายวิชา ยกตัวอย่างเช่น งานศาสตร์หน้าชั้นเรียน ลงแลบวงจรอิเล็กทรอนิกส์และดิจิทัล สายอากาศ การสื่อสารทางแสง และการเขียนโปรแกรมประยุกต์ครับ การรับสมัครนักเรียนนักศึกษาที่สนใจเข้าศึกษาต่อในสาขาครุศาสตร์อุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์และโทรคมนาคม ในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพหรือ ปวช รับสมัครนักเรียนนักศึกษาที่สำเร็จการศึกษาในระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง รับสมัครนักเรียนนักศึกษาที่สำเร็จการศึกษาในระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ หรือเทียบเท่า ในระดับปริญญาตรี รับสมัครนักเรียนนักศึกษาที่สำเร็จการศึกษาในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง มัธยมศึกษาตอนปลาย หรือเทียบเท่านั่นเองครับ ครับสาขาครุศาสตร์อุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์และโทรคมนาคมของเรา ยังมีโครงการแลกเปลี่ยนนักเรียนนักศึกษาระหว่างประเทศ ก่อนอื่นเราไปทำความรู้จักกับนักเรียนแลกเปลี่ยนกันเลยครับ นะครับเราก็มาอยู่กับนักเรียนนักศึกษาแลกเปลี่ยนระหว่างประเทศของเรานะครับ ก็อยากให้พี่แสนแนะนำตัวกับ น้องที่สนใจในการที่จะมาศึกษาต่อในสาขาของเราด้วยครับ
สวัสดีครับ ผม นายสุพรเหงนะครับ เป็นนักศึกษาทุนจากโครงการความช่วยเหลือของราชอาณาจักรกัมพูชานะครับ ตอนนี้
ตอนนี้พี่แสนศึกษาอยู่ในระดับชั้นไหนแล้วครับ
ตอนนี้อยู่ปี 4 ครับ
อ๋อปี4นะครับก็อยากให้พี่แสนฝากถึงน้องๆที่กำลังคิดว่าอยากจะมาเรียนต่อสาขานี้ด้วยครับว่ามีความสนุกยังไงเรียนแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ สนุกครับ สาขานี้ที่ แนะนำ ให้มาเรียนที่นี่นะครับ ก็จะมีของเล่นเยอะนะครับ
ครับแล้วพี่แสนตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่ครับที่เห็นในหน้าจอ
ตอนนี้ผม มีอบรม Interlink นะครับ การ เชื่อมต่อสายแลนนะครับ
ครับผมอบรมครั้งนี้เนี่ยเป็นโครงการของสาขาเหรอครับหรือว่าเข้าร่วมกับหน่วยงานภายนอกครับ
เป็นการ เข้ารวมกับหน่วยงานภายนอกนะครับ
อ๋ออย่างนี้นี่เองครับ
สาขาจัดไว้ให้นะครับ
ครับผมนะครับแล้วก็ในส่วนของกิจกรรมอื่นๆของสาขาเรานะครับก็มีอีกมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมกีฬาหรือกิจกรรมการอบรมให้ความรู้อื่นๆนะครับสาขาเราก็มีให้น้องๆได้เลือกร่วมกันอย่างมากมายนั่นเองครับ เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับกับการไปเยี่ยมชมสาขาของเราในวันนี้ท้ายนี้พวกเราก็อยากจะขอเชิญชวนเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่สนใจอยากจะเข้าศึกษาต่อไม่ว่าจะเป็นระดับปวช ปวส ปริญญาตรีและปริญญาโทมาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว TEN เพื่อจะเรียนอย่างมีความสุขคิดอย่างสร้างสรรค์เพื่อตัวตนที่คุณค้นหาครับ